ผู้ชายอีกผู้นี้ก็ได้
โดย
โอ้
ผู้นี้บ่เถิง 9 เดือน ผู้นี้นั้น 7 เดือน บ่เถิง อันนั้นนะ เกิดก่อนกำหนด
อ๋อ อยู่บ้านนะ
โดย แต่ว่าอยู่ພຸ້ນกะบ่มีเฮือน ก็เลยมาอยู่นำเอื้อย
โอ้ อยู่พุ้นก็บ่มีเฮือน บัดนี้สิอยู่นำเอื้อยจนฮอดมื้อใดบัดนี้น่ะ คุณแม่ก็อยากให้มานั่งนำอยู่ เพิ่นยากหลาน บ่เป็นหยังดอก แม่จะพาหลานไปโลด โอ้ ไปตาลิตนนะ แม่ก็บ่มีผัวบ่ล่ะ
บ่มี
โอ้ แม่เจ้าน่ะมี จุมเจ้าเนาะ ก็สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ให้พรเจ้า เจ้าอยากได้หยังอีหล่ะ
น้องอยากได้อย่างน้อยๆ กะได้กระต๊อบน้อย ได้อยู่กับแม่กับลูกกะดีใจแล้ว
อ๋อ เป็นกระต๊อบน้อย คือเถียงไฮ่เถียงนานี่บ่ล่ะ โดย อ๋อ เพราะว่าเฮาอยู่ส้นนำเอื้อยก็เกรงใจเพิ่นไว้เนาะ แม่น แต่มันก็ต้องจุเอื้อละเด้อ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย อ่ะ
แม่บุญ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บ
ร่ำรวยเอ้ย
ให้ร่ำให้รวย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้เนาะ กับสาวบุญ มาหาทางครอบครัวของน้องไผ่ เป็นครั้งแรกที่สาวบุญมาเนาะ มามื้อนี้ก็มากับสาวมุกดาวันพี่น้องเอ้ย มากับสาวมุกดาวัน เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่ว่าสาวมุกเพิ่นเคยมาก่อนแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสก็เลยมานำสาวมุกเพิ่น เพิ่นชื่อว่าน้องไผ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ว่าครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ เฮาก็ยังบ่เคยมาสัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อ เดี๋ยวสาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องไปถามข่าวถามคราวทางน้องไผ่เพิ่นว่าครอบครัวของเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด บ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นอยู่ไส เพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ ก็สิพาทุกคนเข้าไปถามไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นว่า เห็นเพิ่นอุ้มลูกน้อยอยู่ บ่ฮู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเพิ่นบ่ หรือว่าบ้านของผู้ใดเนาะ ก็โอเคพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ทางสาวบุญสิพาทุกคนเข้าไปหาทางน้องไผ่สะก่อนว่า เพิ่นอยู่กับไผ เห็นมีอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮามาฮอดแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนของเพิ่นหรือว่าเป็นเฮือนของไผเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกัน ก่อนอื่นก็สาวบุญก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ ไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้สาวบุญนำเนาะ โดยโอเค เข้าไปกันเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา โอ้ มาฮอดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เฮือนซานเพิ่นบ่ หรือว่าเฮือนผู้ใดเนาะนี่ เป็นเฮือนผู้ใดเด้อยู่นี่ <laughs> พ่อสาวมกดาเพิ่นสบายดีเด้อสาวมกโดย
โดยสำบายดีเด้อ FC สาวบุญ
เด้อ โดยมาครับสาวมกเพิ่นวันนี้เว้าสีข้าเวียกบ่จังใด โดยโอ้สบายดีเด้อล่ะ
โดยสบายดี
โดยนะ อยากขออนุญาตกันพี่น้องเลยเอาเบิ่งเด้อล่ะเสือเจ้าบ่ได้เปียกบ่ โดย มันยังคอกยังคือคักแท้อันนี้
คอกลูก
โอ้คอกลูกบ่เขาก็ใส่คอกคักแท้ใส่ลูกซั่น
อยู่เทิง
โอ
สองคนเอาผู้เดียว้เอาสองคนละ
เอาลูกสองคน
ลูกคนเดียว
ลูกเอื้อยกับลูกเพิ่นนั่นแหละลูก
อีกคนหนึ่งก็ลูกเอื้อย
โอ
เกิดเดือนเดีย้ว
โดย
เข้าพังแพทย์
ป้าสัญญับเข้าไปนั่งเก็บดีเด้อนั่งน้ำกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราบ่เคยมาจักเทื่อเด้อันนี้ เห็นแต่ทางสามกเพิ่นมาเรื่อยบ่สามกแก้ว
โอ้หากะมาหาน้องเพิ่นก็สามเทื่อนี่สาวบุญเลย
โอ้โดยโดย
หากะมาสามเทื่อ
โอ้หากมาสามเทื่อนี่บ่โดยมื้อนี้ก็มาสามกเพิ่นแหละหันมาทางน้องเพิ่นนำก่อน โอ้ ใส่ลูกแก้วใส่อยู่เทิง
โดยอยู่เทิงอยู่นำแม่
โอ
อ่ะห้ลานตื่นแล้วละเอ้ยเอาเองนะ
อาหลานตื่นเลยใส่ลูกเพิ่นเด้
นี่ลูกคนอ่ะมันตื่นแล้วนะ
โอ้สบายดีเด้อแม่ตู้
เอ้ยสวัสดีลูก
โอ
สวัสด้ี
โดย
ผลตื่น
โอ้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  โอ
ลูก
้
นั่นนี่ละแม่นะ
โอ้ผู้หญิงคือผู้ชายนี่
ชายทั้งหมด
เอ้า
ผู้ชาย
โอ้โอ้เสียเอากินนมยังอีหล่ะ
นมงัวแดง
กินนมงัวแดง
โดย
โอ้ บ่ได้กินนมเจ้าบ่
กินแต่ว่าเวลาไปเฮ็ดเวียกก็กินนมงัวแดงเอา
โอ้จักเดือนนะนี่
9 เดือน
เพิ่นกินนมงัวแดงกินนมจืดบ่
โดย
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้เจ้าน่ะชื่อไผ่บ่
โดย
อายุจักปีล่ะ
หากะ17 ปี
17 ปี
โดย
แม่เจ้าบ่ขึ้นไปเมื่อกี้นี่
โดย
น้องเพิ่นกำลังเอานมให้น้องกินอยู่ ตื่นนอนใหม่บ่
แม่น
กินนมอึกอึกอึกค่ะ มันก็บอกขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นก่อนเฮือนซานเจ้าบ่อันนี้ค่ะ
บ่แม่น เรือนอยู่นำเอื้อย เรือนเอื้อย
อยู่นำเอื้อย
โดย
โอ้ใส่สาบ้านเจ้า
บ้านเราอยู่ทางเมืองเซโปน
มาอยู่นำเอื้อย
โดย
มาอยู่แต่ดนแล้วบ่
โดย แต่โดนแล้ว
โอ้ใส่สะพอของลูกเด้
ปะกันแล้ว
โอ้ปะกันแล้ว
แยกกันอยู่ โดย
ปะกันแต่ดนแล้วบ่
ได้ประมาณ5 เดือนแล้ว
เอาเพิ่นบ่ปะเจ้าหรือเจ้าปะเพิ่น
น้องเป็นคนมาแต่พู้นเอง
โอ
เพราะว่าน้องอด้บ่ได้
โอ้โอ้ยหัวลูกตำอูโอ้โอ้โอ้ ให้มันกินมันอิ่มใช่ล่ะ
เอ้ยเมี่ยงอันนะบอก
เอาบัดผู้นี้ลูกไผสมัยตู้
ลูกผู้เอื้อยนี่นะเอื้อยพ้นผู้อยู่นำนั่นแหละลูก
คือซ้ำกันแท้
ลืมกันสามคืน
โอ้
อันนี้ได้อยู่สามคืนเลยคืนที่สี่หรือผู้นี้อีก
ย ว้า
สิตายเลยแม่
โอ
อยู่
้
เลย
เจ้าเลยสเมตู้ใช้พอตู้ไปใช้สัน
บ่มีปะกัน
ปากัน
เออปะแต่ปี2009
ป้าแต่2009แล้วมาอยู่น้ำลูกบัดนี้
โดยโดย
โอ้ มาอยู่น้ำลูกสาวลูกสาวนะมาเอาผัวอยู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้ ก็เลยมาอยู่น้ำเพิ่นบัดนี้
โดย
ป้าคือคักแถวบ้านนี้
อันนี้คือกันแม่มาก็
คือลูกแฝดแท้คือกันแท้อันนี้ไม่ตู้
เออ ข้างไผมากระทวงว่าแพทย์ ชุดก็คือกัน
เดินกัน 3 คืน
สามคืน
ผู้ได้เกิดก่อน
นี่
ผู้ชายอีกผู้นี้ก็ได้
โดย
โอ
ผู้นี้บ่เทิง9
้
เดือนผู้นี้นั้น7 เดือนบ่เทิงอันนั้นนะเกิดก่อนกำหนด
อ๋อ แม่เพิ่นไปไสผู้นี้
ไปดำนาเขานำกันกับน้องนั่นแหละ
อ๋อไปดำนารับจ้าง
โดยโดย
โอ้อะโดยให้แม่ตู้พาหลานอัน เลาะกันเด้อฉันเด้อ
โดยโดยเป็นยัง
ป้าคือคักแท้นี่สาวมก เจ้าบ่อยากได้ลูกแบบนี้เนี่ยบ่ <laughs> อ่ะเด้อบ่าวทาเด้อสบายดีวันนี้เพิ่นมาอัน
โอ้ยสมัยดี โดย
เห็นมีลูกน้อยอยากให้สาวมกก็บ่าวทาเพิ่นเอาจักคนนี่นะ
ปานกันคนละคนได้ไหม
ขอแล้วเพิ่นว่าจะคนเนาะสมุก
โอ้ยแม่แล้วคนสิให้เจ้ามาเลี้ยง
โดย
โอ
ที่แล้วสาวบุญในสาวมุกมาแต่ละเทื่อกะแต่อีต้นนั่นแหละ
้ ฮะ แม่นบ่ โอ้เนาะ
คือแม่เพิ่นก็คือว่าอะไรไปหาเงินซื้อนมซื้อข้าว
โอ
อ๋อเพิ่นอยาก้ได้20 ล้าน
เพิ่นให้ชาวล้าน
ไผให้ชาวล้าน
ให้ชาวไผ่นี่
โอ้เลยจะเอาลูกเรา โอ้ โอ้เดี๋ยวสิโทรหันมาทาทั้งน้องไผ่กันเด้อล่ะ
โดยโดยโดย
โดยบ่าวทาก็สาวมกเพิ่นอยากให้เพิ่นมีลูกหั้นนะเพิ่นสบายโพด <laughs> ปั้นเด้อบ่าวทาเด้อบ่ทันเขาได้
โดยโดย
โดยนะหันมาทั้งน้องไผ่กัน โอ้บ่อีหล่าเจ้าไปมาแต่ลกก้าบ่เดี๋ยวนี้
มาแต่ดำนา
โอ้เพิ่นจ้างไปได้ลูก
จ้างวันหนึ่ง75,000
75,000
โดย
กินอยู่น้ำเพิ่นบ่
โดย
ทั้งลกทั้งดำบ่
โดย
โอ้หลายคนบ่ไปดำค่ะ
มีแต่สองคนกับเอื้อย
อืมเอื้อยนี่ก็บ่ได้มีหน้าเฮ็ดบ่
บ่มี
โอ้ไปจ้างมื้อหนึ่ง75,000ทางบ้านเฮาเนาะมื้อละแสน
เสียเศร้า
คันอยู่ใกล้เพราะอยากเอามื้อดำน้ำผู้ใดเดี๋ยวนี้
มี
<laughs> ขาดคนดำนาซุมื้อนี้ โอ้หาเงินพอได้มาซื้อนมให้ลูกกินบ่อีหล่ะ
โดย
หาบ่จักว่าลูกเพิ่นกินนมหัวแดง
เมื่อได้ลูก ก็บ่ได้
นมจืด
โดย
โอ้ นมเจ้าก็กินอยู่แต่ว่า
ให้แม่ไปหาเงิน
กินแต่แบบเวลาเราอยู่ คันเวลาเราไปเฮ็ดเวียกก็กินนมงัวแดงเอา
โอ้อันเบิ่งขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นอันผัวเจ้าน่ะยังอยู่เซโปนพุ่นเดี๋ยวนี้นะ
บ่ ผัวน้องอยู่ทางเมืองชล
อยู่ทางเมืองซน
โดย
โอ้เมืองซนบ้านไหนล่ะ
บ้านดงหงคำ
บ้านดงดงนาคำ
บ้านดงหงคำ
ดงหงคำ
โดย
เจ้ามาปะเพิ่น
โดย
เป็นได้คือมาปะเพิ่น
ฟ้าเลยแบบหาเงินก็บ่ได้ให้ มีแต่ใช้คนเดียว
โอ้เพิ่นหาเงินแต่เพิ่นใช้คนเดียว
โดย
เจ้าก็เลย มาปะเพิ่น
โดย แล้วก็ คนสูบยามาเนาะแบบ
โอ
บ่ได้วนนำลูกเลย คือ้แบบ
โอ้
เวลาลูกไห้กลางคืนก็ให้เอาลูกไปถิ้ม
โอ้ไอ้พ่อฮะ
โดย
ป้า จะพ่อจังมาป้าอภัยคือกันแหล้วเนาะลูกให้เพิ่นเอาลูก
อยู่คือกันได้
เนาะยาได้เบาทา
พวกเราไปแบบนี้เนาะ
โอ้ยาได้เจ้า โอ
ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกก็ร้าย
้ ให้
โดย
เอา
สมมุติคือลุงป้าเขาซื้อส่งเสื้อมาให้ก็มีแต่เว้าว่าจักสิซื้อมาเฮ็ดหยัง จักหน่อยมันก็ตายแหละ
โอ้ผัวเจ้าเว้าแบบนี้บ่ล่ะ
โดย
ที่เจ้าเอากับเพิ่นก็ได้แต่งงานกันครั้งแน่บ่
ก็มีแต่ขอบ่ได้แต่ง
บ่ได้มีแต่ขอบ่ได้แต่งขะดองเพลงเติบอยู่บ่
ก็บ่ได้แพงมีแต่5 ล้าน
บ่ได้ลูกออกมาแล้วพอบ่อยากเบิ่งนำกัน
โดย
โอ้ก็เลยมาอาศัยอยู่นำเอื้อยบัดนี้
โดยแม่น
โอ้เจ้าน่ะบ่ได้มีเฮือนมีหยัง
บ่มี
แต่ว่าอยู่บ้านเกิดเด้มีบ่เฮือนซะ
ก็บ่มี
อยู่กับแม่สองคนบ่อยู่บ้านน่ะ
โดยแต่ว่าอยู่พู้นก็บ่มีเรือน ก็เลยมาอยู่นำเอื้อย
โอ้อยู่พุ่นก็บ่มีเฮือนบัดนี้สิอยู่นำเอื้อยจนฮอดมื้อใดบัดนี้ น่ะคุณแม่ก็อยากให้มานั่งนำอยู่เพิ่นยากหลานบ่เป็นหยังดอกแม่เจ้าพา
เออ
หลานไปโลดโอ้ไปตาลิตนน่ะแม่ก็บ่มีผัวบ่ล่ะ
บ่มี
โอ้ แม่เจ้าน่ะมีจุมเจ้ามีพี่น้องกันจักคน
สี่คน
เพิ่นมีครอบมีครัวเบิดแล้วบ่
มีแล้วสองเอื้อยกับอ้าย
อ๋อบัดนี้ยังเจ้านี่ก็ซ้ำบ่มีแล้วเลิกล่ะ
โดย
บัดนี้ยังผู้ใดอีกบ่มี
ยังน้อง น้องชาย
โอ้ใช้แต่น้องชาย
ไปดำนา
โอ้ดำนาจ้างอีก
โดย
โอ้ไปคู่มือว่าดำนาจ้าง
คุมื้อ
โอ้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 โดย เลี้ยงลูกเจ้าเพื่อที่ใหญ่เนาะนางเนาะ
โดย
อันเบิ่งเมื่อกี้นี่ได้ยินทางแม่ตู้ว่ามันผู้ใดให้20 ล้านนะ บอกอีละ
ตำรวจทางเวียงจันทน์เขาเจ้าขอซื้อ
ตำรวจ เวียงจันทน์คนมีลูก้
โอ เพิ่นบ่มีลูกเลยเพิ่นอยากเพิ่นโทรมาบ่หรือว่าแนวใด
คนเห็นหลานสองคนยันเพิ่นบ่อุ้ม บ่เคยแม่ว่าชิบคนเลี้ยงลูกเอ้ย
เพิ่นติดต่อมาอยู่
โอ
ยอม้
และเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
แม่
โดย
แล้วเพิ่นอยากผูกแขนเอา20 ล้านไว้นี่บ่
แม่
โดย
โอ้
<laughs> ยอมยอม
ก็เลยเฮาก็ลูกเฮาเนาะถึงขี้ยุกขี้ยากก็เลี้ยงเอาเองเนาะล่ะ
แม่มันห้องลูกโอดบ่ไหวเลย
แม่น
โอ้
สุกตุลามาวะชูอยู่นี่ละ
โอ้โดยเอาไปเฮาก็แพงแน่น่ะพุ่นน่ะ เพิ่นเว้าแต่ดนแล้วบ่แม่ตู้
พวกมาทีแรกก็เฮือนผัวประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนนั่นแหละลูก
โอ้ โดย ก็แพงคือกันแหละลูกเฮาเนาะ
โดย
ทุกข์ปานใดก็เลี้ยงไปนี่แหละ
อยู่คนนั้นไม่เท่าอยู่
เฮ็ดจังได๋ลูกเนาะเลี้ยงมาแต่พ่อแม่เลี้ยงเฮาก็ยังใหญ่เด้เฮาก็เลี้ยงไปนี่แหละ
โดย
คันว่า โอ้ได้9 เดือนแล้วคนหน่อย
โดย น้องมาตั้งแต่ลูกหากะ4 เดือน
มาอยู่พี่ได้5 เดือนแล้ว
โดย
อืม มาอยู่น้ำเอื้อย อันอยู่ฮะ
แต่ว่า คนบ่ถ้วนมันสิบ่ใหญ่ปานใด
อ๋อแต่น้องก็แข็งแรงอยู่ได้อล่ะเบิ่งก็
โดย
ต้องเอาแม่บางทีเขาบอก
โอ้เพิ่นมาจนฮอดพี่บ่เพิ่นอยากผูกแขนเอา
ก็บ่ได้ฮอดติดต่อมาโดย
ติดต่อมาติดต่อมาอ๋อ
แต่ว่าน้องว่าบ่ให้
โอ้บ่ให้แล้วลูกเฮาเนาะ
โดย
ทางนี้ก็บ่ให้คือกันแหล้วลูกเฮาขี้ฮอด เฮาก็แพงเนาะลูกเฮา
โดย
<laughs> แพงไหม อยู่เฮือนเซโปนบ่ได้มีคนอยู่เลย
บ่มี ขนาดอ้ายก็ยังไปอยู่เรือนเมีย
โอ้บ่ได้มีเฮือนน้อยๆก็บ่มีบ่อยู่เซโปนก็ได้
บ่มี
เป็นเดินเป็นดินก็บ่มีบ่จ้ะ
บ่มีเลย
อ้าวแต่พากันอยู่แต่บ่ทันได้มาอยู่พี่พากันอยู่ไสซะกับพ่อกับแม่ตะกี้
ก็อยู่เรือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โอ้ อยู่เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทวดแบบนี้บ่
โดย
อยู่เซโปนบ้านไหนเมืองเซโปนบ่เคยไป
บ้านนาลวงลูก
บ้านนาหลวง
บ้านนาหลวง
ฉันว่าแกงกี่เด้
โอ้
ทางโรงงานในวิ
โดย
ทางบ้าน
บอก
มันอยู่ชอบเบรกเลย
ทางแม่ตู้เพิ่นพนังอยู่พุ่นเนาะ
เป็นค่ะ
เอาหลานโอ้ยคักแท้นี่ต้องมานั่งอยู่ทางนี้ช่องสิคักแท้อีหล่านี่ <laughs> ใหญ่หม่องก่อน หันมาใส่ทางแม่ตู้พี่ลงมาพี่ละ นี่พี่น้อง
ตบมือลายตบมือลายตบมือลาย
คักแท้อันนี้ อายลูกโอ
ตบมือลายต้บมือลาย ตบมือลายลูก
แบบนี้บ่แต่ละมื้อกับแม่ตู้
แบบนี้นะลูก
ลูกแม่ไปหา เงินมาอันเลี้ยง
โดย
แม่ตู้ก็เอาหลานเป็นสามหัวเจ้า
โดย ตบมือลายจะตบมือลายตบมือลายตบมือลายตบ
เอาคือแฝดแท้อันนี้พูนะ โอ้ อันเปิดผู้เอื้อยนี่มีลูกจักคนได้สัก
ผู้ที่ช่องผู้ชายทั้งหมดคนนั้น7 ปีแล้ว
โดย เจ้ากับบ่มีผัวติแม่ตู้ อยู่น้ำกัน อยู่กับลูกมาอยู่กับลูกผู้นี้ลูก
โดย
ผู้นี้น่ะลูกกกบ่
ผู้ที่ช่อง ผู้ที่สามผู้ที่สี่บอกว่า
โอ
แบบว่า
้
ปะกันแล้วมาจะเฮือนเข้าแล้วมาอยู่พ่อแม่เนาะ
โดย
บัดนี้มีลูกมีผัวคือว่าจะไปอยู่น้ำลูกก็ไปอยู่น้ำลูกอย่างนี้นะ
เอา
ดินดอนตอนหญ้าแบบว่าสมมติว่าทางนั้นนะคันเฮานี่เนี่ยเฮามางเฮือนนี่มีคนอื่นมาแทนบ่ชื่อบ่ขาย
อยู่พุ่นนะบ่โอ้อยู่บ้านเจ้าฮะ
โดย โดย
ขนาดชุมเจ้าใหญ่นี่แหละคือผู้อื่นมาเสียบแทนเลยแบบนี้
เทียบแทน สมมติว่ายังเมื่ออยู่คุณบ่มีบ่ไผอยู่ก็เฮาแทนได้บ่ชื่อบ่ขาย
โอ
คันแคมทางมันชื่อขายอยู่
้ โอ้สมมติว่าสมมติเจ้ากลับเมื่อไปสิแล้วก็ มีหมดอยู่บ่บัดนี้
ก็บ่มีแล้วหมู่อยู่แทนมันละ
โอ้พอกที่เคยอยู่นะเขาอยู่แล้ว
แม่น
คันว่าเท่าเขาย้ายออกไปเลยจังได้อยู่แบบนี้บ่
ได้ผู้ใดออกก็บ่ขายบ่ขายอันดินเฮือนปะไว้หั่น
อ๋อ อืม
มีคนเขาอยู่
โอ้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 
ทางบ้านแม่
โดย
ฉันว่าแคมทางบ่คือหั่นเออพอเขาขายอยู่
อ๋อ
คือชอบเลขแบบนี้มันก็ขายเดี๋ยวนี้ก็ยังคือเก่า
เออเออ แบบคือว่าผู้ใดอยากไปเสียบไว้ไปปลุกไว้ก็ไปปลุกกระต๊อบกระแตบอยู่
มา มา
อืมโดยมีแต่ดีตนเนาะ พากันมาอยู่น้ำลูกแกสิอยู่ไปฮอดมื้อใดแล้วอยู่นำลูกก็ได้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ ฮู้อยู่เด้หลานเจ้าก็ได้
ฮู้แบบนี้
อืม
ฉันเขาแอบแอวหืมเอาอะไรซ้ำ
โดย นะหันหน้ามาเลยเด้นี่ โอ้ ว้าที่อยู่ได้เด้นี่ <laughs> ถือเหลื่อมคักแท้ ผู้ทั้งสามกก็บ่ทาเพิ่นกัน
โอ้ย
นะ ผู้นี้ ยังสิป้อนข้าวบ่บัดนี้
ยังไม่กินอันนี้กินแล้ว
โอ้ป้อนข้าวหลานกับหยังไม่ตู้ ขั่วหยังอะนะ
โคชิน
โอ
ผิด้ชาวพันธุ์เคยยอมให้ล้านเลย
โอ้ ยอมให้หลาน
ตัวใหญ่
เจ้าได้สกินแล้วบ่
ยังบ่กินข้าวเช้าแบบนี้ยังบ่รู้สึกกินข้าวเช้า
อืม นั่นบ่ อ๋ออีหล่านี่ก็17 ปี
โดย
อืม
ขาย
อ้าวเพิ่นก็กินข้าวเด้นะพู
เวลา กิน
อืม
มากินแต่เช้า
พุ่นน่ะ เอ้ากินคำเดียวหั่นบ่ โอ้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 โดย ไปรำหน้ารับจ้างบัดขึ้นมาสิเพิ่นบ่ว่าบ่อีหล่ะ
ก็เพิ่นก็เข้าใจอยู่แบบเรามีเวียกเพิ่นก็ให้มา
อ๋อบอกเพิ่นบ่
โดย
อืมโดยโดย ไปคันว่าไปไกลก็บ่ได้ไปแล้วอยู่นำบ่ใกล้อย่างนี้แล้วบ่
แม่น
อื
อยู่ได้แต่แถวนี้แหละเพราะว่ากลางเว็นก็เอานมมาให้ลูก
มพอได้เลี้ยงคนน้อยเด้ มา อืม กินนมงัวแดงนมจืดนั่น
โดย
โดยอยู่กับแม่ โอ้ขออนุญาตถามอีกก่อนอยู่นี่สิอยู่จนฮอดมื้อใดอันนี้
ก็บ่รู้คือกัน
<laughs> ใครอยู่มาอยู่กับทางพี่อ้ายกับเพิ่นก็ดีอยู่บ่
โดย
อืมพากันมานอนอยู่เฮือนนี่แหละติ
นอนเนื้อ
โดย
รวมได้จักคนนอนอยู่เฮือนอันนี้
มี
เพิ่นจะได้ลูกสองคนเนาะ
คน
สี่ห้าหก
สี่
ประมาณ
เจ็ดคน
อ๋อมานอนเจ็ดคน
แปดคนลูกชายลาแปด
โดย
วันนี้ไปหามาข้าวนี่ซื้อกินแม่นบ่
ซื้อกิน
อืมหาเฮือนเพิ่นย่อขึ้นแล้วติเฮือนเอื้อยติ
โดย
อืมก็มาอาศัยอยู่นำเพิ่นอยู่ไปเรื่อยๆเนาะล่ะ
โดย แม่น
จนกลัวผู้แลจนเว้าง่ายๆก็จนมีครอบมีครัวผู้แลมีผู้เลี้ยงผู้เกลือซอยผู้แล
เลย
โดย
น่ะลูกก็คานนี่เด้
ปล่อยปล่อย
ปล่อยเพิ่นไปแล้วอีหล่ะ เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ
อืม
บ่กินน้ำเลย
กินได้หมอ
7 เดือนที่แหละคลอดก่อนกำหนด
แม่นแบบเราเฮ็ดเวียกหนักขนาดเราถือพาเนาะสมมุติเราถือพายามนี้ ยามดำนานี่เรายังแบกคาดเลยเราแบกคาดให้เขา
แบกคาด
แม่นผัวให้แบกคาด
ผัวให้แบกคาด
โดย
คาดไถนาเล็กฮะ
โดย
ป้า
แล้วก็พอดีแล้วดำนาน้องก็
เราอี แต่ว่ามัน
คลอดเลย
ปลาตีดะแต่มัน
เอ้าอันเจ้าอยู่กับผัวนี่อยู่บ้านผัวบ่ตะกี้นะ
โดยอยู่บ้านผัว
อ๋อมาอยู่น้ำผัว
โดยคันว่าสิอยู่เรือนตัวเองเราก็บ่มีเรือนอยู่ก็เลยไปอยู่นำเพิ่น
โอ้ไป
คือว่าเพิ่นสิเป็นคน
โอ้ไปอยู่น้ำเพิ่นได้โดนวันไหนนาง
2 ปี
เจ้าก็อดแบบให้เขาข่มเหงไว้นะ
อดแบบเขาเว้าแนวใดน้องก็บ่ได้ปากบ่ได้ติงน้องก็อยู่แต่น้อง
บัดนี้เมื่อยอดบัดนี้
โดยไปอดเลย
ออกมาเลย
พกมาเลย
เพิ่นบ่ได้มานำเอาบ่
บ่นำนำซ้ำโทรมายังด่า
เออ
เว้าใส่
สมมติว่าเพิ่นกลับมาเอาเจ้าเมื่ออยู่นำเจ้าสิเมื่อบ่
น้องบ่กล้าเมือแล้ว
อ๋อปู่ย่าเด้สะนางคือสิ
ปู่ย่าเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่แพ้ลูกชายเพิ่นเนาะแนว
อ๋อ
คนบ่ฟังไผเอาแต่ใจตัวเอง
โดย ทางแม่ย่านี่ก็บ่ได้เข้าข้างลูกเพิ่น
บ่
แต่บ่แพ้ลูก
โดย
เพิ่นมีพี่น้องจักคนผัวเจ้า
สามคน
เมื่ออยู่นำจัง2 ปีก็ปิแต่ให้และแต่ละมื้อบ่
บ่เคยถือกันจักเทื่อ
เจ้าก็ยังอดนำจนได้ลูกได้เต้าเนาะล่ะ
โดย
ก็อดอยากเป็นเฮือนเป็นซ่านเนาะ
แม่น
บัดนี้เหนืออดบัดนี้
เลยอดแล้วก็น้องก็มาเลย
มาแต่เฮือนครัวเงิน3,000
โธ่
กีบ
อ๋อมาแต่อยู่มาแต่น้ำผัวได้เงิน3,000 กีบ
โด
โดย
จอยก็จอย คอมบ่ได้บำรุงเลยถือพา
จ่อยแล้วเฮาทุกข์เนาะเฮาบ่ได้ทุกข์เวียกหลาย
บ่ได้บำรุงบ่ได้กินหยังเลย
คือแล้วพอดีน้องออกแต่กำน้อง พอดียามเกี่ยวข้าว ขนาดลูกน้องยังเอาไปนอนในคันนาเกี่ยวข้าวเลย
เกี่ยวข้าวก็เอาลูกไปนำไปขวดมันก็เอาลูกไปนำไปรับจ้าง
ห้อยไว้แถว
โดย
นะหันได้
แบบแถวไม้แถวหยัง
เออโดย
บ่เคย
เอ้าไปแล้วผู้มีก็แทบผู้ ผัวก็พอได้แต่ซ้ำนี่บัดเจ้าได้สามารถอยู่นำลูกสาวแต่โดนแล้วบ่
ย่นอะไรเลยห้า แม่น5 ปีนี่แหละ
แต่อีหล่านี่น่ะเมื่ออยู่นำผัวก่อน
เลย
โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่าลำบากหลายเนาะ
โดย
ฮุบลูกมาอยู่นำเอื้อย ก็เฮ็ดจั่งใดคนเฮามันก็ มีคู่มีครองมันก็มีผิด
อืม
ทุกคนก็อยากมีที่ว่าเป็นคู่ของตัวเองให้มันดี แต่มันหากผิดพลาดเนาะล่ะเนาะอายุเฮาเพียง17
โดย
ปีก็บ่เป็นหยังบ่ต้องคิดหยังหลาย
น้องคิดว่าเอาผัวแล้วแบบสิช่วยแบบแบ่งภาระเราได้แหน่หั้นนะ แบบสิช่วยกัน
โดย
แต่น้องบ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้
คนเฮามันก็ มันก็บ่แน่นอนเนาะ
โดย
อายุยังน้อยอยู่ก็ค่อยเป็นค่อยไปล่ะเอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮาใหญ่ซะก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเต้าใหญ่แหละค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยหาคันเจ้าสิไปหาเงินช่วงนี้ก็ไปบ่ได้ ก็ต้องได้ปะลูกเนาะถ้าสมมติเจ้าอยากไปหาทำงานทำการนี่
ก็บ่มีบ่อนไปก็บ่มีเงินค้ำอีกโอ้ย
โอ
ใช้อยู่แบบนี้แหละ
้ซุมื้อนี้ก็ซื้อข้าวกินแม่นบ่
ซื้อตลอด
โดยซื้อ
อื
บ่มีแฮบ่มียาเอ่ยก็ล่ะ
ม อืมโดยเอื้อยก็อาศัยว่า อันนี้บ้านผัวเพิ่นแม่นบ่
โดย แม่น
ผัวเพิ่นก็บ่ได้มีไร่มีนา
บ่มี
บ่มี
โอ
ทางแม่ย่าก็บ่มีเอ้ยน้องก็บ่มีไผ
้ มีแต่คนบ่มีเนาะ
มา
อ่ะก็สมมุติว่าอีหล่าเนาะทางเฮาก็สิขออนุญาตถามเด้อพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เฮาก็สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ให้พรเจ้าเจ้าอยากได้หยังอีหล่า
น้องอยากได้อย่างน้อยน้อยก็ได้กระต๊อบน้อยได้อยู่กับแม่กับลูกก็ดีใจแล้ว
อ๋อเป็นกระต๊อบน้อยคือเถียงไร่เถียงนานี่บ่ล่ะ
โดย โดย
อ๋อเพราะว่าเฮาอยู่ซนน้ำเอื้อยก็เกรงใจเพิ่นไว้เนาะแต่มันก็ต้องจำใจอยู่เพราะว่าเฮายังบ่มี
แม่น โดย
ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ขอว่าเป็นกระต๊อบน้อยหลังหนึ่งคือซ้ำเถียงนาเนาะ
โดย
เอาสมมติว่ามีผู้ใหญ่สิปลูกกระต๊อบให้เจ้าเจ้าสิไปปลูกอยู่ไส
ก็ขอปลูกอยู่นำเอื้อยก่อนเพราะว่าน้องก็บ่มีดิน
อ๋อเพราะว่าดินนี่เป็นดินของเอื้อยบ่แต่ว่าบ่ได้มีนาแต่ว่าเพิ่นมีเดิน
โดย โดย
โอ้ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ปลูกกระต๊อบให้ก็ มาขอปลูกน้ำเอื้อย
โดย
โอ้ถึงสิบ่ใหญ่ก็ได้จัก ซ้ำเถียงนาเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย แม่น ส่ำเถียงนาก็ได้
โอ้พอได้อยู่กับลูกเนาะมันสิสะดวกกว่ากันแม่นเนาะอยู่น้ำเพิ่นกะเพื่อนเพิ่นกะมีลูกสองคนเนาะเพิ่นก็ดีอยู่เอื้อยเจ้าก็ได้แต่เฮาก็ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะ
โดย
โดยก็ให้กำลังใจเด้อล่ะเด้อ
โดยขอบใจหลาย
อย่างใดก็สู้ๆไปทุกคนมันก็มีอุปสรรคทุกคน คนเฮามันบ่คือกันเด้ แต่ผู้หนึ่งซ้ำหนึ่งผู้สองซ้ำสองเฮาไปมานี่ก็แต่ละครอบครัวก็ทุกข์ยากหลายแต่คือน้องนี่ก็บ่มีเฮือนบ่มีซานอยู่ทางบ้านพุ่นก็บ่มีมาต้องมาอาศัยอยู่น้ำเอื้อยเนาะล่ะเนาะ
แม่น
โดยเอื้อยมามื้อนี้ก็มารบกวนทั้งโดนละหรือว่าเอื้อยก็ได้เอิ้นแม่ก็ได้เพราะว่ารุ่นลูกเฮานี่ค่ะ
เนาะ
ว่า17 ปีสำลูกชายเฮา แต่ลูกชายเฮาเพิ่นยังบ่ได้เอาเมีย ก็บ่เป็นหยังเนาะให้กำลังใจเด้อล่ะเด้อสู้ๆ
โดยขอบใจหลายหลาย
โดยบางทั้งแม่สิเอาเงินให้เจ้าพอได้ไว้ซื้อนมให้ลูกเจ้ากิน เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังติดไม้ติดมือมา เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อัน ว่าสิไปพุ่นละทางนี้ก็ได้ว่าสิไปหาทางน้องไอเดียเพิ่น เฮาก็สิเอาให้เงินทางน้องไผ่แม่นบ่ล่ะลูกเจ้าซื้อหยังซะลูก
โชค
โชค
โชคด
อ้าวี
ป้าพดชัย
คือซื้อลูกเฮาแท้ลูกชายเฮาก็ชื่อโชคโชคชัย
โชคดีไพ่มานี่
โอ้บัดแม่ตู้ได้ซื้อหยังเจ้า
ขวัญนะเชิด เชิดขวัญนะ
เสิร์ช
โดย
โอ้อีหล่าซื้อไผ่ อาจารย์ทั้งแม่บุญเสียเงินให้ไว้ให้เจ้าไปซื้อนมให้ลูกเออล่ะเด้อ
โดย ขอบใจหลายหลายเด้อ
โดยอ่ะ
แม่บุญแม่บุญเนาะ
ให้อยู่ดีมี
เนาะ
โดย
แรงเด้อความเจ็บอย่าให้มี
ให้ผลร่ำรวยเลยผมเจ็บมาได้กัน
ให้ร่ำให้รวยไปคุมื้อคุวัน เดินท ปลอดภัยเด้อ
โดยเนาะทางอีหล่าก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อเ
มี
โดยขอบใจหลายๆ
ป็นกำลังใจให้เด้อจังใดจักมื้อหนึงมันก็เป็นของเฮาดอก เพราะว่าช่วงนี้มันอุปสรรคมันก็มีแน่นอน
ไปอัน
คนเฮามันคู่ครองน่ะมันบ่แน่นอน
ที่ตอนนั้น
ก็คันมันเป็นของเฮาอยู่ใส่ก็เป็นคือเก่าเนาะ โดยมีแต่ให้กำลังใจทั้งแม่กับลูกเด้อเลี้ยง
หมดแล้วก็
อดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปได้อล่ะเด้อ
ประเทศประอันนะ
โดยเนาะผู้
มีบุญมาช่วยน้องมาตายได้กัน
โดยอะตั้งมกตั้งใจบัดนี้
ให้เพิ่นน้ำหนักเงินหมื่นเติมมาให้ได้เงินล้านลูกเด้อให้ถึกเลขหกโตเด้อให้ถึกเลขหกโตลูกเอ้ย
โดยสาธุเนาะ โอ้ยสาธุถือเลขหกโตนี่สิมาเฮ็ดเฮือนให้โลดเฮือนกระต๊อบน้อย
ให้บนให้ยง พญาติลูกคายยังก็บ่ให้มี เอาซะ
โดย <laughs> ก็หน่อย
ก็เป็นไปได้แม่ให้ร่ำให้รวยได้ลูกเด้อ
โดยสาธุนะ
ให้ มันคงก็น้องแกดลูกเอ้ยแม่ก็บ่จักแนวเว้าคือกันแม่
โดยคือการอะไรมีแต่ให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน
ดีมีแหงอายุมันคนยืนเด้อลูกเด้
โดยอ่ะ
อ
โดยอ่ะจังสั้นฮะสิขอโตวครับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ตลอดปลอดภัย โอ้ย
อ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
โดย ก็โอเค พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญก็ได้มาหาทางครอบครัวน้องไผ่เพิ่นเนาะก็ ถือว่า นักเติบอยู่พี่น้องเอ้ยทางครอบครัวของเพิ่นก็มาอาศัยอยู่ทางครอบครัวของเอื้อยเนาะบ้านเพิ่นก็มาจากพุ่นละทั้ง เมืองพีนเซโปนอีหยังพุ่นแหละเนาะมาอาศัยอยู่น้ำเอื้อยเพิ่นก็ได้มีลูกอยู่คนหนึงเลิกกันกับผัวก็ทางน้องเพิ่นก็บ่มีหยังเนาะเพิ่นว่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ผู้ใดอยากสงสารทางน้องเพิ่น น้องเพิ่นก็ถ้าผู้ใหญ่ให้พรกับน้องเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังอยาก น้องว่าอยากขอก็ได้กระต๊อบน้อยซ้ำเถียงให้เถียงหน้าพอได้ปลูกส้นอยู่กับแม่แล้วก็กับลูกตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็อาศัยอยู่ในเฮือนของเอื้อยเพิ่น เพราะว่าเลิกกันกับผัวเนาะพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ให้กำลังใจสบุญมาโดยตลอดและสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี